สวัสดีครับ พี่น้องชาวเลี้ยงแพะเลี้ยงแบ้นำกัน วันนี้มาอัปเดตให้พี่น้องเฮาชมอีกเทื่อหนึ่ง หรือว่าอาหารช่วงนี้ โอ้ย พี่น้องเอ้ย แต่ว่าหาลำบาก ทั้งเจ้าของยาก ได้ไปตัดใบเสี้ยว ใบเสี้ยว ต้นเสี้ยว ต้นตะกบมาให้กิน น้ำซ้ำ <laughs> แพะน้อยตัวนี้ แม่มันจ่อย แม่มันอายุหลาย นั่นๆๆ มันมาวนเฮา <laughs> นี่ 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 <laughs> ให้กินเป็นขวดแล้วก็ยังกวน นั่น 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 มา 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 ถึกแสะ ต้องใส่แผนนี่ มึงต้องแอว หิวหลาย กินเป็นขวดแล้วยังหิวอยู่ นี่ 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 นั่น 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 มันต้องใส่แผนนี่ กวนเอาหมดมื้อ กินมื้อละสามเที่ยว สี่เที่ยวเป็นขวด แล้วก็ท้องใส่ เพราะว่าม่านล้อมคอกแพะด้วยพี่น้อง นี่ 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 สังกะสีนี่ ถ้าบ่ล้อมสิ อิหยังที่มันออกคอก ตาข่ายมันห่าง ข่ายความห่างมันนี่ 10 เซน 15 เซน 20 เซน โอ้ย แพะน้อย ออกคอก ไว้ถนนรถเหยียบตาย หนำซ้ำไปกินบักพริกเพิ่น โอ้ย เพิ่นมาบอกแล้วบอกอีก จักสิว่าจั่งใด หมดปัญญาก็แล้ว ตัดสินใจม้างเทิบ <laughs> สังกะสีเทิบนั่นออกมาแอ้มเลย นี่ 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 แอ้มเลย แอ้มรอบหม่องท้อง ว่ามันรอดออกได้ ว่าซั่น โอ้ย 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 ออกตะคอกไปกินบักพริกเพิ่น เพิ่นมาบอกสี่เที่ยวห้าเที่ยว โอ้ย เบิ่งหน้ากันบ่ได้ แต่มันผู้อื่นบ่เรื่องแก่นกันนี่ ว้าย เขาเจ้าเอาเงินหลายเที่ยแล้ว ถือว่าคนใกล้กันซื่อๆ เพิ่นก็เกรงใจตัว เพิ่นเลยบ่กล้าออกไปถามอยู่ เอาหลายปานใดตา มัน โอ้ย จักสิว่าจั่งใดล่ะ เพิ่นว่า <laughs> เพิ่นก็เกรงใจตัว ก็เหลือโตนเพิ่น เกรงใจเพิ่นคือกัน เลยตัดสินใจม้างสังกะสีเลย เทิบที่เฮ็ดเป็นเสี้ยวไปหั่น ตัดสินใจม้างเลย แอ้มทันทีเลย มันจบเจียบัดนี้ ออกบ่ได้ สมพื้นมันอยู่แล้วบัดนี้ แต่มื้อนี้มันเจ้าของมันคาธุระหลายอย่าง ซอยงานสังคม ซอยนั่นซอยนี่ ทั้งวัดทั้งวา หัวแต่ได้อาหารมาให้กิน แต่วันแต่มื้อเช้าเนี่ย หลานเอาต้นตะกบมาให้กิน มื้อนี้เจ้าของเอาต้นเสี้ยว ฟันต้นเสี้ยวนำถนนหนทางมา มานึ่งมาเนิดว่าแต่เป็นใบไม้ ให้กิน กิน มันหิวเด้ โอ้ ถือว่าลำบาก งานการกินเฮา บัดนี้สำบายแล้วบัดนี้ สังกะสีแอ้มแล้ว บ่ให้ออกได้แม้แต่ฮูเดียวบัดนี้ โอ้ย ให้แต่เพิ่นมาบอก จักสิว่าจั่งใดเนาะ เพิ่นก็เกรงใจ โตก็เกรงใจเพิ่น ลำบาก ลำบากสุดทางนั่นล่ะ เลี้ยงแบ้ก็ได้ ออกแต่คอกอยู่ว่านั่น ตาข่ายก็ดีอยู่ดอก แต่ว่ามันอยากตาห่างหน่อย คันเอารุ่น 10 เซนมาซั่นก็ เว้ย ก้อหนึ่งบ่น้อยบาทเนาะ ขนาดรุ่นนี้ก็ก้อหนึ่งก็ 50 เมตรก็ 1,800 เนาะ ถ้าสิเอาบักถี่ๆ ก็ตายเท่านั้นนะ งบประมาณบ่มี คนก็บอกขาย ขาย ขาย มันลำบาก จำเป็นแล้ว เฮาได้เลี้ยงเอาเนาะ ก็สู้วันนี้ละ สำบายแต่ว่ามันกินง่าย หยังก็ได้ หาหยังให้กินมันก็กินเนาะ มื้อนี้มาบ่นมาเล่า การเลี้ยงแบ้เลี้ยงแพะลำบาก เลี้ยงง่ายส่ำใด สาเหตุที่มันเฮ็ดจั่งซี้ก็ย้อนมันออกไปกินบักพริกเพิ่น โอ้ย เที่ยวมาบอกแต่กันอยู่หั่นล่ะ แต่โดนไวๆๆ มา เอาอีกแล้ว เพิ่นว่า ถ้ามันเด็กน้อยเพิ่นด่าอยู่ขี้คร้านแล้ว โอ้ย แต่ซัง แบ้ก็มึนมึน นี่ๆ มึงเด็กน้อยนี่ กินแล้วกินอีก มากวนเฮานี่ ต้องถือแส้แล้วนี่ กินจนไข่ของลังนี่ นี่ๆ ต้องใส่แผนนี่ ต้องกำหน้ามันนี่ นี่ๆ มึนจั่งซี้แหละ ครับ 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 โอกาสนี้ก็บ่มีหยังดอก มาบ่นมาจ่มสู่พี่น้องฟัง เฮ็ดคลิปเล่นไปซื่อละ คือว่าโดนๆ ไปเฮ็ดเทื่อหนึ่ง คันบ่เฮ็ดมันก็พี่น้องบ่ได้สื่อสารกันเนาะ คุยกัน พี่น้องลงมาผมก็เบิ่ง พี่น้องระบายมาผมก็เบิ่งนำพี่น้อง เป็นจั่งใดแต่ละมื้อ เลี้ยงจั่งใดจั่งใดเนาะ ก็บ่มีหยังดอกครับ อันนี้เอาไว้แค่นี้เนาะ ครับ ครับ ครับ